สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
ฮัลโหลพี่อะไรอะเกมอะไรอีกเนี่ย
ครับ เกมที่มีชื่อ ว่า
Moving Out
Moving Out
โอ
เป็นเกม้ที่เราจะต้อง เราจะรับบทเป็นเอ่อบริษัทที่รับย้ายบ้านย้ายของอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนึกว่าเกม
นี่เนี่ยเรา เราก็จะต้องแบบขนของไปให้ได้เออเราต้องขนของย้ายบ้านให้ลูกค้าให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเราเป็นบริษัทขนของสินะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ โอเคไปเกมนี้ก็
รออะไรล่ะ Let's go
ไป
Smooth moves. We move and groove.
เออพี่เป็นพี่หมาพี่พร้อมแล้ว
แม่มานั่งรถเข็นดิ เสร็จแล้ว
โอเคไป confirm
Let's go
ไอ้พนักงานใหม่สองราย
ผู้มากประสบการณ์
ไอเรามีประสบการณ์จากเอ่องานบริการด้านอวกาศมาแล้วนะ
ใน อุ้ยเอ๊ะทำไมมีวิดีโอเลยอะอ๋อนี่วันแต่งงานของเรา
นี่ cutscene เหรอเนี่ย
เราต้องย้ายบ้าน จากอพาร์ตเมนต์เพื่อไป อยู่บ้านใหม่
Mankind has been moving and lifting objects since the dawn of time.
ได้เวลาใช้บริการ
Welcome, new employees, to the Smooth Moves family.
ขนขนมาเร็วและขนขน
This is your first step to becoming a certified furniture, arrangement, and
Smooth Move Family อ๋
มันอ่านชื่ออะไรพี่
relocation technician.
อ อ่า
Fat the Move เหรอ Move the Fat
You're probably asking yourself,
โอเค
gee, I don't know anything about moving furniture.
อ๋ออันนี้จะสอนเรา ก่อนว่าเราต้องทำยังไง
Well, you're in luck. This training module will provide all the necessary information you need to be a
ถ้าเดิน ถ้า เดินแบบเออ
เออมันทำไม
ไป
safe and
มันเลื่อนๆอย่างนั้นวะ
ไปไป
picking up objects is an essential moving
มันเลื่อนๆนะ
ขนของ
technique. We've tried kicking them,
ของ
เฮ้ยกดอะไร
หยิบ
but this way
กดอะไร
หยิบเอออ๋ออีกทีหยิบหยิบแล้วเอามาวาง
is much faster.
นี่
หยิบอะไร
หยิบของได้ไงหยิบกล่องนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หยิบยังไง เฮ้ยผมหยิบด้วย
บิ๊กหยิบ หยิบหยิบหยิบ
นะผมหยิบไม่เจอ คีย์บอร์ดเมาส์หยิบอะไรคลิกเหรอ อ๋อคลิก
ต้องคลิกหยิบโอเคหยิบหยิบกดค้างกดค้างกดค้างแล้วเอามา
โอเค โอ้ โอ้โอ้
Well done.
เนี่ยเราเราต้องให้มันเป็นให้มันเป็นสีเหลืองก่อนหรือเปล่ามันถึงจะวางได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอเค อ๋อ
ใช่ไหม
นะ
ลองวางลองวาง ได้แล้วหรือ เปล่า
ไป
Did you know jumping was invented by the Vikings?
อ๋อนี่ไง จัม
เออกระโดด
Teamwork makes the
เดี๋ยวเอาช่วย
จำฟอส
dream work.
ช่วยอันนี้อันนี้อัน
คนละฝั่ง
Try lifting heavy objects
นี้โอเค
ไปไป
with your partner.
ไปไปเออเออเออ
โอเคโอเค
Nice work.
เฮ้ยโอ้โอ้โดดกระโดดโอ้
ดู
You can also throw items, but don't worry,
ดูทรงแล้วน่า จะลำบาก เดี๋ยวเอา เอาอันนี้แล้วกันอ่ะ
these foxes are trained for this.
เฮ้ยมีน้ำมีน้ำเดี๋ยวจะจำเดี๋ยวแฟตเดี๋ยวแฟต
เดี๋ยวแล้ว แล้วไปไงอ่ะอ๋อมันมันต้อง มันต้องเล็งเล็งแล้วเล็งแล้วก็ เล็งแล้วก็
เฮ้ยเล็งแล้วยังไง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเล็งแล้วปล่อยไอ้เล็งแล้วปล่อยไปเลยอ่ะ
โอเคเล็ง อ๋อ ไป
เอ อสวย
You got this.
โอ้ย easy easy
On the count of five. One, two. Okay, just throw it already.
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
จะ ทางไหนจะเอา
เฮ้ย ไปหยุดหยุดเดี๋ยว
เดี๋ยว โอเคเวียงเวียงต้องเวียงต้องเวียงโอเค
โอเค หนึ่งสอง
สองสาม
<laughs> ผิดด้านผิดด้านเดี๋ยว
เฮ้ยโอเคเล็งเล็งไงพร้อมกันพร้อมกัน
หนึ่ง
สอง
สามสองหนึ่ง
สองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
โอเคหนึ่งสองสองเออโอเค
นับนับ
Nice!
ได้
โยนโซฟาอย่าง
Every mover's arch enemy,
นี้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ต้องต้องรับของด้วย
fragile objects.
ของตก
Don't drop these sensitive doodads.
อึ๊บอ๋อเรื่องลับนี่ขอให้บอก
Nice.
ไอ้เหี้ย อันนี้ได้อันนี้อันนี้ง่ายอันนี้อะไรเนี่ย
อืม
A g- g- ghost!
มีผีด้วยเห รอ
Slap him out of the way if he gets too
What the fuck
ตบตบเอาต
close. Who you gonna call?
บตบผีต บผีได้
Don't cross the street. Hey, save one for me. He was friendly.
ตบคนเลย
He was
โอ้ผีมัน
เฮ้ยเฮ้ย
friendly.
จะมาป่วนนี่เหรอ
อ๋อ
Take that, mailbox.
อะไรนะ
Chip and handle this. Time to move on.
What
Okay, okay. Leave the... Take that, mailbox.
เขาให้ย้ายหรือเปล่า
มันไม่ ต้องย้ายเดี๋ยวตบทิ้งไป
Time to move on. Don't always focus on what needs to be moved next.
ไม่รู้ไปต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอออะไรอ่ะ
ยังไงนะอันนี้ต้องยังไงนะ
ไม่เปิดเว้ย
Well done.
อ๋อไฮไลท์ของไฮ ไลท์ของไงว่ามีของอะไรแบบ
You're almost there.
ต้อง
I believe in you.
ต้องเก็บมาบอกเพื่อนเป็นการบอกเพื่อนโอเคไป
อื มขึ้นรถขึ้นรถ
You did it! You're much better than the Pomeranian we tried training last time.
เออ complete mission
นี่ขนาดแค่ฝึกแค่สอนเนี่ยยังวุ่นวายเลยเนี่ย
อืม
เป็นเล่นจริงจะ
อ้าวทำไมผมไม่ขี่
Congratulations, F
เป็นไง
รถกับพี่วะ
A R Ts.
ผมไปวิ่งทำไมวะ นะ
Your skills meet the
โอเค เอาล่ะของจริงของจริงนับตั้งแต่จากนี้คือของจริง โอเคไปตรงไหนดี เอาบ้านหลังไหนก่อนดีบิ๊ก
อืม
หรือมันจะ
โอ้ยโอ้ย
อ๋ออ๋อนี่มันยังไม่มี
เอ้ย
โอเค
ยังไม่มีคนจ้าง
ยังมีคนจ้างโอเคลูกค้าเข้าลูกค้าเข้าไปไปไป
ใช่ไหม ไปไปไปเดี๋ยวแฟตเออ <chuckles>
<laughs>
อะไรกัน
โอเคบอกว่าโอเค
ภารกิจว่าไง
ของของทั้งหมดสิบหกชิ้น แล้วก็ เวลา มีมี
เวลาอ๋อ
มีระดับเวลาให้ดีที่สุดก็คือเร็วสุดก็คือ ไม่เกินสามนาทีสิบวิโอเคไป
เรามัน The Flash อยู่แล้วเรื่องมูดไม่ขอให้บอก
มาถึงนี่เอาของเล็กไปก่อนนะเอาของชิ้นเล็กไปก่อนเลย
เอา ใช่ มาแล้วมาแล้ว
ไปได้เวลาย้ายของ let's go let's go
Let's go ไปไปไปโอ้โหเปิดประตูตบตบ
ไป
ตบ อะไรเนี่ยเออเจ้าประตูดีดพี่
มาของก่อนเออนี่ไงของของวันนี้ไปแล้วไปเอาเก้าอี้ไปก่อนแล้ว
เฮ้ยอันนี้หนักไปนี่หนักไป เฮ้ยหลังหลังนิดเดียวหลังนิดเดียว
ได้แล้วได้แล้วได้เก้าอี้แล้วได้เก้าอี้แล้ว
ผมได้ผมได้เครื่องปิ้งเครื่องปิ้งมา เครื่องปิ้งไป
ไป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 
โยนขึ้นรถเลยโยนขึ้นรถ
อย่าลืม mark อย่าลืม mark โอเค โอเค
เครื่องเล่นรถไฟเครื่อง
กับต้นเก้าอี้เก้าอี้
เครื่องเล่นเก็บเครื่องเล่นเก็บ
อุ้ยอุ้ย เราเราไม่ได้เลี้ยงของอะ
ประตูประตูไม่ต้องเข้า
อุ้ยอุ้ย ของตกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใส่กลับไปก่อน
อะไรอะไรประตูประตูประตูไม่ต้องเข้าละเอออันนั้นมันหนัก
โอเค โอเค โอเคบิ๊กรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวเอาเอาของเล็กไปก่อนเอาของเล็กไปก่อน
เฮ้ยเอาดิ เครื่องเล่นดีวีดีเครื่องเล่นดีวีดี เครื่องเล่นดีวีดีไว้เอ้ยมันตู้พังตู้พังเละตู้พังเละไปไม่ล้อแล้ว
ทีวีทีวีเอาทีวี ไป ของของพังหมดแล้ว
พังเล็กไมโครเวฟไมโครเวฟไป
ทีวีทีวีโอเคทีวีเสร็จแล้ว
โยนโยน โยนอะไร
เหลืออะไรอีกเหลืออะไรอีกคือในห้องอ่ะในห้องอ่ะ
เฮ้ยจะ เฮ้ยผมจัดการข้างในพี่เอาในห้องไป
เออวิทยุวิทยุ โอเค โอเค
ผมโซฟาไปผมโซฟาไป
เดี๋ยวไหวเหรอไหวเปล่าไม่ต้องช่วยเปล่า
อือไหวมามามา
ไปไป
ไม่ไม่ไปไปไป
ไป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 
เล็งเล็งเล็งยิง
ทางไหนทางไหนทางไหน โอเคโอเค
มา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 
โอเควางไปไป
อะไรหลุดออกมาแล้ว
เดี๋ยวของหล่นน่ะ
ตบประตูให้พังประตูให้พัง
อะไรในห้องน้ำใครเอาพัสดุเอาไว้ในห้องเอา โอเคโอเค
เออเออ
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมั่วไปหมดแล้วโอ้ย
ที่นอนที่นอนโซกูด
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปก่อนอี
เอาเอาของชิ้นเดียวไปก่อนเอาของชิ้นเดียวไปก่อน
อีวางอี อีวางอีวางเล็ง
เหลืออะไรเหลืออะไร
เอาออกประตูเอาประตูโอ้
โอ้เหลือหลังบ้านโอเคเหลือเหลือของหลังบ้าน
มันเหนื่อย นี่อีกเหรอ
เคลียร์ก่อน
what
มีของข้างหลังบ้านอ่ะ เอาไว้นี่มาก่อน
บอกผมไปจัดการในห้องไง
มันของสองชิ้นนะมันต้องช่วยกันอ่ะ พี่ไปพี่กำลังไปพี่กำลังไป
ใช้บักใช้บัก
มามามา มา
อุ้ยอุ้ย
เอาออกหน้าต่างเลยว่าออกหน้าต่างได้ป่ะ
ไม่ได้ต้องโยนอ่ะถ้าจะออกต้องโยน
ไม่ได้ โอ้ย
จะต้องแนวเดียวกันไหม จะต้องแนวเดียวกันไหม
โอเค ไปไปเออโอเค
แนวเดียวกันไหม
พี่พี่ปล่อยก่อนโอเค
โยนโยน
โยนได้ป่ะ เออมันติดมันติด
เฮ้ยมาออกมาเออเออรั้วรั้วอะไรไม่สนใจฟัง
โอ เค โอเค โอเคโอเค
อะไร นายเป็นใครอันนี้เป็นใคร
เหลือใครเหลืออะไรอีกเหลืออะไรอีกเหลือ มันจะไม่ทันแล้วเวลาจะไม่พอ ไปเอาไว้นี่มาก่อน
อันสุดท้ายพี่อันสุดท้าย
หิ้วรอหิ้วตู้เย็นรอเลย ชิบหายแล้ว
อือมันหนักโอ้มันไม่มีอัพตกแต่งให้แข็งๆอ่ะอือ
ชิบหายแล้วมันไม่มี มันไม่มีทางไว้
เฮ้ยเราต้องอยู่ในเวลาสามสิบนาทีสามนาที
มันไม่มี มันไม่มีทางไว้ เอาจับโอเค
ไปไป
มันโอ้โหไม่ทันแล้ว
อืม
เหวี่ยงต้องเหวี่ยงหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ได้
เวียง
เราจัดจัดระเบียบจัดระเบียบใหม่ จัดระเบียบจัดระเบียบ เอ้
เอียง
ย
ต้องจับช่วยกันไหมพี่มาเล็งพี่พี่เล็งแล้วพี่โยน
ไม่ ไม่มันได้ป่าวะได้ดิไม่เอาอันนี้เอาตู้เย็นก่อนตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
พี่ไปเตะมันออกมา
โอเค
วางเออโอเคเอ๊ะนั่นอะไร
โอเค อันนี้อันนี้อันนี้
เอาเล็ง
มัน มันมันเออโอเค
เฮ้ยได้ได้อันสุดท้ายอันสุดท้ายดิ
เอายังมีอีกเหรอ หันหันตัวหันตัวออกมาหันตัวออกมาโอเค ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
พี่เอาดิเอาดิ
ไปไปดิวะโอเค
เอ้ยของบีบเรา โอ้โหโคตรเละเลยวะ
โอเค
โอ้โหเตะพังหมด
ไอ้ ไอ้ของก็ไม่เท่าไหร่กับอาจจะพังบ้างไม่พังบ้างแต่ไอ้บ้านเนี่ยใครจะซื้อบ้านต่อก็ได้
เละเป็นขี้เลย
เละ เละหมดเลย
โอ้โหไปแล้วไปแล้วดูของข้างหลังเนี่ยก็ดงเด้งดงเด้งดงเด้ง
โอ้ <laughs> โอเค ลูกค้า <laughs> ไม่ใช่ลูกค้าเหยื่อรายต่อไปจะเป็นใครดี โอ้
เฮ้ยมาแล้ว
ยเอาแล้วเอาแล้ว
อืม รถอยู่ไหนพี่
ลูกค้าลูกค้าลูกค้ารอก่อน
ไปชนโอ้ดิเช็ค
โอ้ของสิบแปดชิ้นเวลาสี่นาทีสี่สี่นาทียี่สิบวิห้ามห้ามห้ามเกินก็จะดีมาก
โอ้ไม่
เย้
เฮ้ยไป มันไม่มีอัตแตกให้แบบดึงแรงขึ้นเหรอ
ไป
เดี๋ยวผมเข้าหน้าต่างเลยเข้าหน้าต่างเท่กว่าเลย อะไรเนี่ยพิชงพิซซ่า
โอเค มันจะจะมันหยิบโอเค
ไปไปโอ้ทางลัดเป็นทางดีทางลัดไปแล้วไปทางลัดไป
ตก โอ้
รีบขึ้นขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเข้าทางลัดเลยผม
มันหลุด ของหลุดมือโอเค เดี๋ยวรอบรอบนี้ต้องเรียงของดีๆแล้วเนี่ยรอบนี้ต้องเรียงของดีๆแล้ว
ประตู ห้องเจ้า
โอเค
นี่
โอเค กำลังไปเอา
วิ่งโอ
เดี๋ยวพี่เคลียร์ของหลังบ้านก่อนแล้วกัน
้
ไม่ใช่อันนี้เก้าอี้เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้ไปก่อน
เอ๊ะประตูเขาพังไปแล้วเว้ยพี่ ติดไหลมันติดแล้วไหมไปจับ
เออดันเข้าไปเลยเออสุดยอด
เล็งและยิง
<laughs> เหลืออะไรเหลือเอ่อไอไอเตาปิกนิกเนี่ย
เฮ้ยพี่ทำไมของไม่ปลาวะ
โอเค มามามาเอาติดต้นไม้โอ้โห
ห้องส้วมหมดแล้วห้องส้วมหมดแล้ว
ไปบิ๊กข้างในเป็นไงบ้างข้างในเป็นไงบ้างของเอาของชิ้นเดียวไปก่อนเอาของชิ้นเดียวไปก่อน
ข้างในกำลัง กำลังหาอยู่โอ้ยโอ้ยั่
โอเคน นน่ะโต๊ะโต๊ะทีวี
ตีตีออกไปตี
เออตีมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาไปเองเออ
ตีตี
โอเคทำงานมาทีมโยนของมาข้างนอกโยนของมาข้างนอก
เออ เออ ปลั๊กไฟไว้ตรงถอดมาละ ไปไป
ปลั๊ก ปลั๊กไฟหลุดไปแล้วนะ
เครื่องเล่น
ออกมาออกมา ออกมา
เครื่องเล่นดีวี
โอเค
วิดีโอเกม
โอเค
เฮ้ยติดอะไรไปเนี่ยติดอะไรไปเนี่ย
โอเคโอเคเวลามาดีเวลามาดี ดีหรือเปล่าโอเคไป
โอ้ยดูดูจุกจุกจุก
ไปต่อไปต่อ
วิ่งขนมปังวิ่งขนมปังแบบเดอะแฟตเดอะแฟต
เออ
อ
อะไรวิทยุเนี่ยเอาเอาวิทยุไปก่อนแล้วกันนี่
เล็งเล็งและ
เออไปเร็ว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 
อือปลาปลา มาแล้วความเร็วเป็นของปีศาจ
เร็วสองนาทีแล้วสองนาทีแล้วอะไรเนี่ยอันนี้เก้าอี้โอเค
แล้วตัวอะไรวิ่งไล่ผมมาเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีตีตีตบตบ
เอ้ยอะไรแล้วอะไรแล้ว
เต่ากันเต่าดูอ่ะ
เตาดูเตาดูใครเลี้ยงเต่า
ดิเอาไปด้วยเลย
ที่เอาอะไรไป
เออพี่เอาเต่าไป
<laughs> ไอ้เต่างงอ่ะ
พี่เต่าพี่เต่า
เอ้ยมาแล้ว เล็งและ ปลาอืม
โอเคจะจะมันติดสายอะไรเนี่ย
อื ม
เย่ โอเคเหลือพื้นที่เหลือพอป่าวะพอเลยต้องพอ
เอ๊ะอะไร โอ้โหจะเป็น ของหนักพี่ของหนักเว้ย
มันต้องสองคนมันต้องสองคนเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
ผมเอานั่งก่อนเอานั่งก่อนเอา
เอาอะไรเอาเตียงเหรอเตียงไปก่อนเหรอ
เตียงเตียง
โอเค มันมัน
โดดออกไปเดี๋ยวผมโดดไป
มันติด
ไป
โอเคไป
<laughs> กด กดมาใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวเออโอเคมันมันมันไม่ได้ไม่ได้
โดดออกมาพี่ พี่พี่ปล่อยก่อน
พี่ปล่อยก่อนเดี๋ยวพี่ไปอีกทางหนึ่ง
ไป
โอเค
ไปไป
ไปโอเคสวย
เออ
โอเคปล่อย
แล้วไอ้ที่ไป
เดี๋ยวพี่เต๋าพี่เต๋า
ได้โบนัสพิเศษแล้วต่อไปด้วย
ไม่รู้ไม่รู้ว่าบอกต้องเอาไปเหลืออะไรเหลืออะไร
ห้องนี้ตู้เย็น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 
เอาไป
เนี่ยเอาไปไปความเร็วความเร็วเป็นของปีศาจอือ
ออกออกออก เร็วเร็วเร็วโอ้ยเวลามาดีเวลามาดีไอ้เงี้ย
เออ
เปลี่ยน เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
หมุนติ้ว
พี่เต๋าพี่เต๋าลงไปพี่เต๋า พี่เต๋า
พี่ออกไป
พี่เต๋า มิจับจับพี่เต๋าออกไปดิ
ไป
โอเค
ไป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 โซฟาโซฟา
ไปไปไป
ผมติดอะไรไปเนี่ย
เหลืออะไรเหลือโซฟากับไอ้เอาเอาไว้นี่ก่อนไอ้โต๊ะอะไรในห้องครัวในไกลยิ่งหายเลยโอเค
มามาไปไปไป
ไปไป เปลี่ยนหมุนหมุนหมุน
ไม่ไม่นี่เออเอ้ย
โอเค ชนต้นไม้อ๋อ
เออ
เอาหลุดมือโอเค
โอ้ย เอ้ย
โอเค
ไป
โอเคโซฟาโซฟาโซฟา
อือ โซฟาโซฟาโซกุดด้วย
แล้ว แล้วชิ้นอย่างใหญ่โอ้ยแล้วแล้วแล้วไป
โอ้ แล้ว เอ้ย
แล้วแล้วจะอีกอีกสิบวิอีกสิบวิ
เออ
มัน มันออกไม่ได้ มันออกไม่ได้
ถอยหลังก่อนพี่ถอยหลังก่อน
เอา มันออกไม่ได้
ถอยหลัง โอเคเออไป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 
โอเคโอเค เดี๋ยว เอาเออตรงนั้นตรงนั้นเนี่ยไม่ทันแล้วสิบสิบเก้าสิบอ่า โอเค
เอ้ ยเหรียญเงินเหรียญเงินยังได้อยู่
เป็นไรเหรียญเงินก็ยังดีไป
หมุนติ้ว
เอ๊ะพี่เต๋าพี่เต๋าลงไป
อือ อื อ
พี่เต๋า
เอาที่นอนขึ้นไป
โอ
พี่มาเอามาจับที่นอนกัน
้
เอาที่นอนเอาที่นอนกันที่นอน
เดี๋ยว เดี๋ยวที่โดดมันไปยังไง เออ
เบียดเบียดไปอือ
เออเหวี่ยงต้องเหวี่ยงต้องเหวี่ยงโอเค
อือ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยง
เขาจะออกมา เบียง
ไปจับอีกด้านหนึ่งแล้วไม่ต้องจับอีกด้านหนึ่งโอเคโอเคพร้อม
ไป เอาเบียง
หนึ่ง
หนึ่งสอง ไป
สอง เดี๋ยวเราอันนี้อันนี้โต๊ะโต๊ะโต๊ะ อันนี้อันนี้เหวี่ยงไงอ่ะเหวี่ยงไงทีเนี้ย แย่แย่เขารู้แย่เขารู้ได้ไหมไม่ได้
เฮ้ยได้ได้เฮ้ยนี่นี่ทางนี้ ไอ้เตียงเนี่ยไอ้เตียงเนี่ยพี่
โอ้ย พี่เต๋าพี่เต๋า
ทำไงกับเตียงดีวะ
เหวี่ยงเหรอต้องเหวี่ยงเตียงอ่ะเหวี่ยงเตียงเข้าไปข้างในอีกอ่ะ เหวี่ยงเตียงเอาเตียงออกไปเอาเตียงเข้าไปข้างใน เออ มันติดอ่ะ
ปาไป ปาได้ไหม
เหวี่ยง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 ได้ไหมต้อง
ปาไปได้
โอ้โห
แล้ว
เดี๋ยวจัดกันไปจัดกันไป
อุ๊ยเดี๋ยวดึงเก้าอี้มา อุ๊ย อุ๊ยไปเก้าอี้เก้าอี้ขึ้นไปสูงๆเออ
โอเค โอเค โอเค
เออ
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 มันจะติดอะไรเนี่ย เออโอเคเอานี้เอออันนี้เอาไว้โอเคไว้ตรงนี้ โอเค อันนี้เก้าอี้เก้าอี้เออ
ต้นออกไปข้างนอก
เออ
ไปก็ไป
เออ จะจะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้
เอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
โอเคได้ไหมได้ไหมไม่ลองลากออกมาก่อนลองลากเข้าไป เออ
เออ เหรียญทองแดง หัวจะปวด
เรียบร้อยโซฟาทำพิษเขาให้ โอ้เราใช้เวลาไป้
โอ
หกนาทียี่สิบห้าวิ
เป็นเพราะไอ้โซฟานั่นแหละ
<laughs> โอ้นี่ไงเราได้โบนัสก็คือ
สัก
เราได้เออเราเอาเต่าไปด้วยเอ๊ะคิดถูกจริงที่เอาเต่าไปด้วย
เจ้าตาดอย
อ่าร้านต่อไปอ่ะ
ไอ้โล
เอา
โอ้หลังนี้หนักว่ะ
ลูกค้าใหม่เหรอ
อุ้ยอุ้ยมีสองชั้นเว้ย
โอ้ เอาแล้วเอาแล้วไอ้บ้านหลังเนี้ย
ไปไปไป
ไป วูลูกค้ารอก่อนผมจะรีบไปให้ทันเวลา
สุชนชนชนเออรถอะไรไร้สาระเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันกล่องของขวัญอะไรเราไปดูก่อน ไอ้ว่าโอ้ได้
โอ้ อะไรอะแต่งรถเหรอ
โอ้ได้ไอ้นี่เหรอได้เอ่อได้ตัวละครเพิ่มได้แต่งตัวละครเพิ่ม
โอ้
อันนี้บอกว่า ของสิบหกชิ้นภายในระยะเวลาสี่นาทีห้าสิบห้าวิคือดีที่สุด
เออแป๊บเดียว
มาบริการเราเนี่ยรวดเร็วทันใจอยู่แล้ว
อืม เออ อืมดูบ้านเขาสิเปียโนด้วย
อืม
ไปไป
อ่ะพี่เอาไอ้ไอ้บ้านเอาไอ้ห้องนี้ก่อนละ
ผมไปข้างบน อู้มันไม่ใช่สองชั้นเหรอ
เก็บ ออกหน้าต่าง เอาของชิ้นเล็กมาก่อนมันจะได้เรียงกันใหม่
เล้ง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 
ตุ๊กตาไปลูกดกอีกเออ
เออเออมาสิ อะไรแล้ว
<laughs>
อะไรแล้วอะไรแล้ว
ไปแล้วไปแล้ววิทยุวิทยุโอเค โอเค
อะไรแล้วโอ้โหโอ้โห
โอเควางสวย วิกเวียงออกมาเวียงออกมาเดี๋ยวพี่พี่ขนไป
โอ้โหเก้าอี้เก้าอี้คอมเก้าอี้คอม
เดี๋ยวอะไรอะไรเนี่ยลูกบาส
เออไปแล้วไปแล้ว
ไปทางไหนเนี่ยทาง ไปทางนี้ไม่ได้ด้วยโดด
ห้องนี้หมดแล้วห้องนี้หมดแล้วเดี๋ยวห้องต่อไป มา
เหลืออะไรเหลืออะไร
อือ อือย่า
เออ
เออปลาปลาใส่
<laughs> ของพังหมดแล้วนะ
ของการของของของปีศาจว่าเออ
ไป ไปไปไป โอเคขนออกมาขนออกมาไอ้ของชิ้นเดียวขนออกมาเลย อะไรเนี่ยติดอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ โอเคไมโครเวฟไม้โครเวฟโอไมโครเวฟโอเคส่งแล้วเรียบร้อยนี่เหลืออะไรอีก
โอ
เหลือไอ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออทีวีทีวีทีวีอู้อู
อะไรเนี่ย เดี๋ยว จะหยิบมันจะเอา ติดอะไรเนี่ยเอา
้
โอ้ยลูกลูกบาสโอ้ย
โบนัสนะได้โบนัสนะ
เราเก็บลูกบาสเข้ามาเปล่าวะ
เดี๋ยวค่อยเก็บเอาไว้ทีหลัง
ทีวีโอทีวีโอเคทีวีมานี่โอเค
ห้องนี้ห้องนี้โอ้เหลือโซฟาไว้พี่บิ๊กพี่บิ๊กบอสไว้
เหลือของใหญ่ไว้เหลือของใหญ่ไว้
หลังบ้าน
นอกบ้านมีเอ้า
หลังบ้าน ของน้องหมา มีไก่ไล่ไก่ไล่ผมมา
เอาเอาไก่มาเอาไก่มาไก่อยู่ไหนไก่อยู่ไหน
อยู่ในบ้าน
จับไก่จับไก่
โอ
ป๊อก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 ้ไก่
แล้วมันติดอะไรติดอะไร
มีมีได้มีได้พี่ไก่มาแล้วพี่ไก่พี่ไก่อยู่นี่นะอยู่นี่
อันนี้ไม่เอา
ลากอะไรมาเนี่ย
อันนี้เอาทิ้งเอาทิ้งทิ้ง
มีเก็บผิดอันอะ โอเคอะไรโต๊ะโอเคโต๊ะมามามา
ไอ้โต๊ะคนเดียวได้อยู่ นี่ผมไปดูข้างในกันให้มีอะไรสอน
โอเคมีอีกไหมมีไหมเอาของไกลๆมาก่อน ตู้เย็นอีกโอ้
ตู้เย็น โอ้ my
เดี๋ยว เดี๋ยว
อู้ดึงดึง
เดี๋ยวมีไก่หลบไปโอเค
ตู้เย็นตู้เย็น
ได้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 กำลังไปผิดทางลากมารอเลยลากมารอเลย
ด่วนด่วน ดึงไม่ไป ดึงไม่ไป
<laughs> เอาแล้วมันหยิบอะไรกันนี้โอเค โอเคมาช่วยแล้ว <laughs> ออกไม่ได้โอเค เอาหยิบผิดอันเอาโอเค
ไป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 
มาไปไปไปทางทางนี้ไม่ได้เปล่าวะทางนี้ ทางนี้ได้ไหม
ไปไป
ออกไม่ได้ออกออก
ไปไป
เดี๋ยวเอา
ทิ้งทำไม
เอาประตูประตูเอาประตูโอเค
ประตูเออมาประตูประตู
เร็ว โอเคไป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 
เฮ้ย ความเร็วความเร็ว
ไว้เออ สุดยอดสวย สวยโอเค
ตูม
เหลืออะไรเตียงเตียง
ที่นอน ข้างในก่อนข้างในก่อนเป็นโน
เอาข้างในอยู่เออ
เฮ้ยโซฟาไหมพี่ไอ้เค้กใหญ่เลย
โอเคของใหญ่เอาของใหญ่เข้าไปก่อนถ้างั้น
ไป
ไอ้จะเอา
อะจะ
มันปิดมันเออเออโอเคเอา
เออ เออเปลี่ยนท่า
หมุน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 
หมุนติ้ว
เดี๋ยวไป เราจะไปยังไงอ่ะ นี่เหรอแบบเอาเอาเข้าเอาประตูออกหลังบ้านนี่เหรอไม่ได้
ดึงดึงมาก่อนดึงมาทางนี้ก่อนเออ เออพี่หมุนหมุนถอยหลังหมุนถอยหลัง
หมุน ต้องหมุนต้องหมุน
เออ
โอเค
แล้วผมไปดึงทางนั้น
แก
ไอ้นี่มันเกะกะเว้ย
เอาเปียโนออกก่อนเปียโนมันเกะกะเอาเปียโนไปก่อน
หมาเป็นโด
เดี๋ยวไปไป เออ
หมาเป็นโดอีเบ้
เออเปียโน โอเคสวย
เออไปไปไป
ไป อะไรเอา นี่โซฟาโซฟา
โซฟา
มัน มันไม่ได้ทุบได้ไหมไอเนี่ยทุบได้ไหม
เฮ้ย
ทุบไม่ได้ เอาไปยังไงอะทีเนี้ย
<laughs>
เอาเอาเก้าอี้เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้ก่อนเอาเอาโต๊ะเอาโต๊ะเนี่ย
เฮ้ยนี่นี่พี่เฮ้ย
ได้ได้ ได้ไหมเอาโต๊ะนี้ไปก่อนเอาโต๊ะนี้ไปก่อน ในของเสร็จ
เนี่ยได้แล้ว
ในของเวลาไม่พอในของเวลาไม่พอ โอเคโอเค
<laughs>
เป็นทางเป็นทางโอเค เดี๋ยวไปไป
ลูกบาสเกะกะเว้ย
เอาลูกบาศก์เกะกะอีกเอ้ยเออ โอเค
มามาเออเออ
โอเค โอเคไปเลย
เออมา
โอเคแล้วมันติดไอ้อะไรเนี่ย
อย่าพึ่งพี่เอาเข้ามาในในเออ
โอเค โอเค โอเคเหลืออะไรอีกเหลือ เตียงเตียงไว้ที่หลัง
อันสุดท้ายแล้ว
เอานี้เออ
ไอโซฟา
ดึงโอเคสวย
เออ
เอาติด เอาพี่ช่วยฝั่งนี้เดี๋ยวพี่ถือฝั่งนี้โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
<chuckles>
โอเค ติดอะไรแล้วเนี่ยโอ้ โอเค
เอ้ย
สวยสวย
อะไรก็หยุดไม่ได้
สวย สวย โอเค
เอียงเอียงเอาเออที่นอน
โอเค วะวะเออโอเค
ไม่รู้
เอาเตียงยัดเข้าไปเอาเตียงยัดเข้าไป
มันเหลืองแล้ว สุดท้ายสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
เหวี่ยงออกนอกหน้าต่างได้ไหมเหวี่ยงได้ไหม
ไม่ได้
เหวี่ยงไม่ได้เหรอเนี่ยมันมันเหมือนมันจะเหวี่ยงได้นะ
เฮ้ย เอาแนวนอนแนวนอนโอเค
นอนนอนโอเคโอเค
เอาเอียง
หนึ่งสอง
สอง
สาม เดี๋ยว โอเค
ไปแล้ว
เอาโอเคเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม
<laughs> ไป เอาขนทางปกติเถอะโอเค
ความจุด
เอา เอา เอ้ยมันมันมันไม่ได้ไม่ได้มุมโอเค
เมาเมาหรือเปล่าเมาหรือเปล่า
โอเคโอเค
เอาสุดท้ายสุดท้ายแล้วเหรียญเงิน
เออโอเค
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมีชิ้นหนึ่งโอเค
โอ้เช
เรียบร้อย
เจ็บคอ
เฮ้ย
ดีนะที่ไม่ไม่ไม่ไปสมัครขนของนะ บริษัทขนของใช่ไหม โอเคสำหรับ part นี้ ก็พอเพียงเท่านี้พี่
โอเค พอ
เก็บของ
พอกันก่อนพันนี้โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคสวัสดีครับ
บ๊ายบาย <chuckles>